สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 2 ลีกครับ คู่แรกเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับเอเวอร์ตัน เจ้าถิ่นเวสต์แฮมทำผลงานเกมเหย้าออกมาได้ดีไม่น้อยด้วยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 จาก 5 เกมเหย้าในลีกที่ผ่านมา ขณะที่เอเวอร์ตันล่าสุดบุกไปให้ลิเวอร์พูล2-0 คงเสียความมั่นใจกันน่าดูฟันธงเวสต์แฮมยูไนเต็ดเด็ดชัย คู่ที่ 2 ลิเวอร์พูลพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ลิเวอร์พูลมีผลงานที่ยอดเยี่ยมแถมเกมนี้ยังเป็นการลงบู๊ในรังที่ลิเวอร์พูลทำออกมาได้ดีสุดๆ ด้วยสถิติชนะรวด 7 นัด หลังทุกรายการฟันธงเกมนี้ลิเวอร์พูลดูดี คู่ที่ 3 แอสตันวิลล่าพบกับลูตันทาวลูตันทาวผลงานช่วงหลังดูแผ่วลงไปมากอีกทั้งเกมนี้ยังต้องบุกไปเยือนทัพ ตราหมีที่ไม่แพ้ใครตลอด 5 เกมท้ายสุดในลีกฉะนั้นเกมนี้แอสตันวิลล่าน่าเชียร์ คู่ที่ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์คราวนี้เจ้าถิ่นอย่างแมนยูไนเต็ดยังมีปัญหาแข้งเจ็บอยู่มากหลายราย ขณะที่แมนซิตี้มีความมั่นใจที่ดี และมีขุมกำลังที่เหนือกว่าในตอนนี้คาดเกมนี้ฮาแลนด์ยิงโชว์แฟนๆ คู่ที่ 5 แอตมาดริดพบกับอาลาเบสแอตมาดริดชนะรวด 5 เกมลีกที่ผ่านมาชี้ให้เห็นถึงเกมรุกที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาแถมเกมนี้ยังได้ลงแข่งในรังเหย้าตัวเองยากที่ทีมอย่างอาลาเบสจะบุกไปมาเก็บชัยออกไปได้ 5 คู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ